สวัสดีครับครูกบ ซึ่งในส่วน ของเพจที่แล้วครูกบได้พูดถึง การใช้คำคม ในการเขียนคอนเทนต์นะครับ ซึ่งจะทำยังไงให้ยอดขาย รัวๆนะครับ ปังๆ และแบบมืออาชีพนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สินค้านี้ขายดี สอง สินค้านี้ราคาถูก สาม สินค้านี้ลดราคานะครับ ในส่วนเพจต่อไปครูกบก็จะพูดถึง เทคนิค วิชาการขายของออนไลน์ นะครับ ซึ่งมีอยู่ สี่ ข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ สร้างตัวตน บนโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งทุกคน จะต้อง สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้ทุกคนรู้จักนะครับ ในส่วนของมีหลายคนที่บอกว่า ถามครูกบว่าครูกบครับ ครูกบคะ กลัวกล้องทำยังไงคะ ทำยังไงครับ ให้ทุกคน ถ่ายภาพตัวเองนะครับเซลฟี่ตัวเอง นะครับ วันละสามภาพนะครับ แล้วโพสต์ลงไปนะครับ จะทำให้ ลดการ เขินอาย ให้ทำอย่างนี้ไป เรื่อยๆจนกว่าจะ ถึงขั้นตอนที่ ต้องอัดคลิป นะครับอัดคลิป อัดคลิปภาพอัดคลิป เสียงนะครับ และขั้นตอนต่อไปคือการไลฟ์สดนะครับ วิชาที่สองนะครับ คือการใช้เครื่องมือสร้าง คอนเทนต์นะครับ การใช้เครื่องมือ ไอ ที สร้างคอนเทนต์เนี่ยก็จะมีการ ตัดต่อวิดีโอนะครับ ซึ่งครูกบเคยแนะนำไปในเพจที่ผ่านมาคือ หนึ่งนะครับ ทำซ้ำๆกันทุกวันและสม่ำเสมอ สอง รูปภาพต้องสวย สาม ใช้เพลงเดิมๆนะครับ คนจะได้จำได้และติดผู้ที่ติดตามเราจะได้จำเราได้นะครับ สี่ ใช้เวลาเดิมๆนะครับ ผู้ติดตามเราจะได้จำได้ว่าเรา ได้โฆษณาสินค้าประชาสัมพันธ์สินค้าเวลาใดนะครับ หัวข้อวิชาที่สามนะครับ วิชาสร้างแบรนด์ สินค้าของตนเองในการขายนะครับ ซึ่งจะทำให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย เพราะบางคนมีถามว่าครูกบครับครูกบคะ ไม่รู้จะขายสินค้าอะไรนะครับซึ่งครูกบขออนุญาตยกตัวอย่างแนะนำนะครับ ถ้าเป็นในกลุ่มวัยรุ่นก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือ นะครับ สอง กลุ่มวัยกลางคน ก็จะเป็นการขาย เสื้อผ้านะครับ ซึ่งการขายเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆนั้น จะต้องสาธิต การประกอบอุปกรณ์ หรือการใส่เสื้อผ้า ให้ผู้เข้าร่วมรับชมได้ร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับ สี่ นะครับ ขายสินค้า กลุ่มผู้สูงอายุนะครับครูกบขอแนะนำให้เป็น อาหารเสริมนะครับยกเป็นการยกตัวอย่างนะครับ สี่ หัวข้อวิชาการขายนะครับก็จะสรุป ยอดการขายในแต่ละวันนะครับ ผลกำไรนะครับ การสั่งของ และการปิดยอดการขายนะครับ ทำตามครูกบสี่หัวข้อนี้นะครับหัวข้อวิชานี้นะครับก็จะยอดขายทะลุปังๆแชร์แบบรัวๆและแบบมืออาชีพ และพบกับครูกบใหม่ในเพจต่อไปนะครับสวัสดีครับ